สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับรายการ TUM Channel เอ้ย mr.tum Channel ครับ วันนี้มาโปรโมทเซิร์ฟ Minecraft นะครับ Minecraft มินิเกมครับ ผมก็เป็นแอดเซิร์ฟนี้ด้วยนะครับ นะครับ ผมก็ไม่ค่อยเผยเลยครับ ผมก็แนะนำไปเรื่อยๆนะครับ ก็มาเล่นกันหน่อยนะครับ นี่ก็มินิเกมนะครับ ต้องรอว่าเซิร์ฟมันจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมามั่งนะครับ ก็ นะครับ นี่ก็เป็นกฎนะครับ นี่ก็เป็นคำสั่งต่างๆนะครับ ก็มีแค่นี้แหละครับ สำหรับเซิร์ฟวอลไหมครับ ของพวกผมกันเองนะครับ อันนี้ก็เป็นสมัครอาชีพ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอาชีพเท่าไหร่นะครับ ก็นี่ก็ตกแต่งมาเรื่อยๆครับ ก็คลิปนี้จบกันไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดซับกันด้วยนะครับ ลิงก์ใต้ล่างคลิปนะครับ เอ้ย บ๊ายบายครับ